สวัสดีครับพี่ผมชิปนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นอ่า Fall Guys นะครับผมกับแซมมี่นั่นเองสองคนนะนั่นแหละไม่มีอะไรทำแล้วผมว่างๆชิวๆนะมาเล่นเกมชิวๆกันดีกว่าไปกันเลยด่านอะไรเนี่ยโอ้โหมันเป็นอ๋อต้องวิ่งว่ะน่าจะใช่วิ่งให้ทันนะแซมมี่ขอให้มึงเข้ารอบแล้วกัน
ไหนมันอยู่ไหนวะเหี้ยหน้าเลย
เฮ้ยกูอยู่อยู่ข้างเลย
ข้างหน้าได้เปรียบครับมาเลยครับ ข้างหน้าได้เปรียบครับ
let's go let's go ไปเลย กดสไลด์เลยนี่ไงเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ๊ย ไปละ ไปแล้ววัยรุ่นโอ้ยตกโอ้ยแซงกูมาข้างหน้าแล้ว โอ้ยไข่มันเบียดกูโอ๊ย เออโอ๊ย แซมอยู่ไหน
ใช้แล้วฉันใช้แล้ว
วู้ฮู้บวกยี่สิบคะแนน
เอ้ยเดี๋ยวฉันใช้มาดิ
yes อ่ะ ง่ายๆนะชิวๆนะอุ้ยด่านนี้มันอันนี้นี่หว่าไอ้แซมให้ปีนกำแพงอ่ะด่านไททันเฮ้ย
ได้ ปีนกำแพง
เนี่ยด่านกำแพงไททันเลย
เอาอีกแล้ว
เออ
มาดิมาดิมันกลัว
เว้ยมึงเห็นนู่นไหมควันนู่นอะเอเลนเว้ย เฮ้ย
โง่
เฮ้ยอย่าเบียดกันไปก่อน เฮ้ย กระโดดจับ กระโดดสวย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยก็ตก เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ว้าวตก หายแล้ว เฮ้ยมีคนผ่านแล้วโอ้เฮ้ย แซมเฮ้ย อ๋อกระโดดดิกระโดดกระโดดอย่าเบียดกัน เฮ้
มาใช่ไหม
ย อุ้ย
ไอ้
โอ้ตกชิบหายแล้ว ไม่นะ
เอ้า
โอ้ย เออ
โอ้ยมึงผลักผลักมึงผลักไปดิผลักไปดิ
เออผลักไว้ผลักไว้ก่อน
ผลักผลักผลัก
เราช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เออ
เออเออเออ
ผลักนี้มาก่อน
ผลัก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 ดิผลักดิ
เอาเร็วขึ้นไปขึ้นไป
เออ
ช่วยกันช่วยกัน โอ้ย
ใช่ไหม
โอ้ยกูคนสุดท้ายเร็วเฮ้ย โอ้ย
เอา
โอ้บวกสามคะแนนแล้ว
เอ้ยเขา ไอ้เหี้ยยี่สิบสี่สิบสามไอ้เหี้ยไม่ได้อะไรเงี้ย
บวกสามคะแนน
ไม่ได้
ไม่แซม โอ้
เหี้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะเหมือนเดิมเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ด่านอะไรด่านฮิตพาเลทด่านอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะมันลองเล่นดูป่ะ
ดีนะไม่เจอด่านด่านหอยก็ดีกว่าด่านหอยแล้ววะ
<chuckles>
ชิบหายแล้วเฮ้ยด่านไม่ไกลเลย น่าจะง่าย
แต่ด่านมันดูยากๆว่ะ
ห้ามตกแล้วกัน โอเค you know let's go ไปแล้วจังหวะนี้กูอยู่หน้าสุดยังไง
มาเลย เลย
ยังไง ห้ามตก ห้ามตกเด็ดขาด โอเคเฮ้ยทำไมข้างล่างเร็วกว่าวะ
ไอ้เหี้ย มันมีลื่นๆนะ
เหรอเฮ้ย
เออ
อันนี้มันอะไรเนี่ย
เฮ้ยกำแพงซ่า
สวยสวยสวย สวย โอ้ย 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 ไม่ไม่ไม่ เฮ้ย
จังหวะกูโคตรดีอ่ะ
โอ้ ยลูกอม ไม่นะ โอ้ย โอ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอเค แซมขึ้นไป แซมกระโดด กระโดด แซม ได้ปะวะ
ได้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 
กระโดด กระโดดกระโดด อุ้ย อืดจังเลยมันเข้าไปหมดแล้ว
เอาแต่ขอบยังแต่ขอบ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 
เหรอ อุ้ยกูผ่านก่อนโอ้โหบอกเจ็ดคะแนนโอ้
ไอ้เหี้ย
ชิบหายเออ
ไปได้น้อยยังไง ไปได้น้อยยังไง
เขาเขาเข้าไปก่อนแล้ว ดูดิเราได้ที่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะยี่สิบ
เหี้ยตกรอบแรก
ตกลงแรกเลย
ตกรอบแรกโอ้
โอ
อะไรวะ
เฮ้ยด่านนี้
เฮ้ยแต่อะไรวะ
ด่านเคยเล่นอยู่
เคย
เคย
กูไม่เคย
เคย เนี่ย จำได้ยังมันเคยเล่นกับกูอยู่
ด่านไหนวะ จำไม่ได้ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อไอ้เชี่ยจำได้แล้วไอ้มันอยู่ไหนวะ
อยู่หลังสุดเลย
โอ้โห
แต่กูต้องเข้าก่อนมึง ไปเลยว้าว อุ้ยใจเย็นๆค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปใจเย็นๆกระโดด
เฮ้ยดาวเสาร์
สวย สวยโลน ไปเลยจังหวะนี้ อยู่หน้าสุด โอ้ย เออ สวยโลน สวย แล้วมึงจะกดทำไม โอเค เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบูเลยวะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยกูมาหน้าสุดแล้วขึ้นไป ไปขึ้นมา ขึ้นไปดิว้าว
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ขึ้นไปอ๋อไม่ขึ้นมา โอ้ยก็ตก โอ้ย โอ้ยโอเคสวย สวยโลดเข้าไปโอเค ผ่านแล้วแซม โอ้ยแซมอยู่นี่อยู่
<laughs>
มึงอยู่นี่อยู่
ไอ้เหี้ย
กระโดด กระโดดเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไปดิไปดิ
เออขึ้น
อันนี้คืออะไรวะ
ขึ้นไอ้นี่ขึ้นขึ้นมันขึ้นมัน เอออยู่นี่อยู่นี่เออสวย กระโดดไป
อะไรเว้ย
ว้าว
เฮ้ย
เอ้าอันนี้ใครเนี่ย ไอแซมเหรอ
อะไร ไม่ใช่
ทำไมแต่งตัวเหมือนมึงเลยวะ
ไอ้ชิ้นนี่เลียนแบบกู
<laughs> กูตกใจเลยแซมอยู่นี่อยู่
อะไรวะ
ฮะโอ้ด่านหอย
<chuckles> กูสาหนีมา
โอ้ยด่านหอยสั่งอีกแล้วลุย
เจอมึงอีกอะ
อย่าไปกลัว Let's go โอเคทางไหนทางไหน
ไหน
โอเคโอเค
เฮ้ยนี่ <chuckles>
นี่ตามกันไปเลยนี่คือแผนเรา เฮ้ยนี่นี่นี่
ไหนไหนไหน
กูผ่านไปแล้ว โอ้ยเอา ใช่ไหมแซมตรงนั้นอ่ะ
ชนะชนะชนะ
โอเค ทางไหนต่อวะ สุ่มเลยสุ่มเลยแซมใช่ป่ะ
ชนะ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 
โอเคโอเค
อะไรวะ นี่แหละ
ใช่เหรอ ใช่ไหม
ชนะชนะ
โอเค
ใช่
<laughs> กูต้องผ่านกูต้องผ่านเย้
<laughs>
วู้ฮู
เฮ้ยนี่
้
ครั้งแรกที่กูแก้ puzzle เองเฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
เออปกติกูหามันตามเข้าไปอันนี้กูหาเอง <chuckles>
เจ๊เช่
อันไหนมันเชื่อมต่อกูเอาหมด <chuckles>
เจ๊เช่
เดี๋ยวเขากูเอาคนแรกเลยไอ้เวนเฮ้ย
เฮ้ยด่านนี้ง่าย
ไหนไหนไหนกูตามไป
มึงมึงต้องเข้าอุโมงค์อะเข้าไปเรื่อยๆเลยเว้ยอุโมงค์พวกนี้แหละมันก็จะพามึงไปเรื่อยๆไปข้างหน้า
งงไง สุ่มได้เหรอ
มันก็มีหลายอุโมงค์ให้เข้าอะแต่มันก็เหมือนกันไปไปทางไหนก็ได้อะเอาเงี้ย ดูดิเส้นชัยอยู่นู่นอะ
โอ้
โอ้แปดหลาไกลมาก
ดีชิบหาย มันอยู่ไหนวะอีหลังกูนี่หว่าโอเค
เฮ้ยเหลือคนแค่นี้เหรอ
สิบสี่คน
ตรงเลยแซมตรงเลย ระวังไอ้หมัดนี่ระวังมังวู้
โอ้
วู้
เออ
ลุย ควาย มาแล้ว ระวังอันนี้ห้ามโดนห้ามโดนนี่นี่เออโอเคมา มา โอเคไปแล้วเว้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยลมพัดไอ้สัส
ว้าว บาย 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 อ้าตกเฮ้ยจะฆ่าอ๋อตกอีกแล้ว ไม่ไปทางนั้นละ
นี่คืออะไรวะ
มานี่ โอเคไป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  ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้โอเค อุ้ยผ่านผ่านโอเคไปนู่นเฮ้ยตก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 ชิบหายแล้ว
นี่มั่งผ่านแล้วเหรอ
อ่ะฮะเฮ้ยมันเอียงไปฝั่งนู้น เฮ้ย ใจเย็นนะโอ้ยเอ้า
เอ้า <laughs>
<laughs> เอ้า
ตกรอบเหรอ
เอ้า เข้าเร็วกันจังอะ ว้า
เดี๋ยวอีมังไปคนแรกเลย
เอามึงผ่านปะ
ไม่ผ่าน
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Fall Guys วันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชื่นชอบกันก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่าอุ้ยใครออกวะเนี่ยไม่รอเลย <laughs> ก็ขอบคุณมากครับผมที่รับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ